สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่านรหัสพันธุกรรมก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีเมษในเดือน มกราคมพ.ศ. 2569 นะครับผม เริ่มจับไพ่เลย ไพ่ที่ราศีเมษชาวราศีเมษจับได้ในครั้งนี้คือไพ่ Hermit นะครับผมไพ่ Hermit ไพ่ Hermit เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสงบความสันโดษ มันไม่ใช่แค่ความสงบหรือความสันโดษเพียงอย่างเดียวแต่ผมจะบอกว่าไพ่นี้ดีมากสำหรับคนที่สำหรับนะครับผมแต่ราศีเมษจับได้มันหมายถึงอะไรไพ่ใบนี้ถามว่าคนที่ใจร้อนคนที่แบบ ไม่เคยเรียนรู้เรื่องอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับทางธรรมเลยหรือไม่เคยเรียนรู้เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณเลย จะเข้าสู่จิตวิญญาณหรือทางธรรมมากขึ้นหรือจะเข้าสู่เรื่องของ เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น ไพ่ใบนี้เห็นไหมเป็นคน ผมจะใช้คำนี้ว่าไพ่ใบนี้เป็นฤาษี กำลังส่องแสงเอาตะเกียงส่องไปข้างหน้าและยืนอยู่บนยอดเขาสูง เห็นไหมว่า เทือกเขา อันนี้ที่ฤาษียืนอยู่เนี่ยเป็นเทือกเขา หิมาลัยก็ได้หรือเทือกเขาเอเวอเรสต์อะไรก็แล้วแต่แต่เห็นไหมว่ามันเป็นภูเขาหิมะ แสดงว่าถ้าเราเปรียบเทียบแต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าราศีเมษทำไมถึงได้ไพ่พระไพ่ฤาษี จริงๆจะบอกว่าไพ่ใบนี้ทายถึงพื้นดวงได้ด้วย แล้วก็ทายถึงดวงช่วงนี้มันเป็นยังไงแต่เราจะจับไพ่ใบที่2 3 4อีกก็คืออดีตปัจจุบันและอนาคตในรายละเอียดเราจึงบอกว่า อดีตอะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายนะหรือปัจจุบันอนาคตที่เราจะจับไพ่2 3 4แต่ว่าไพ่ใบนี้มันหมายถึงภาพรวมของดวงชะตาช่วงนี้โดยรวมๆคร่าวๆแล้วก็ พื้นดวง ราศีเมษเนี่ยหมายถึงได้ไพ่ฤาษีตอบได้เหมือนกันหมายถึงคนมีเซนส์คนจะบอกว่าไม่ใช่แค่มีเซนส์อย่างเดียวราศีเมษเนี่ยเป็นคนที่เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะก็โดยรวม เพราะดาวอังคารเป็นดาวประจำและอย่างหนึ่งคือเป็นดวง ของดวงเมืองด้วยราศีเมษเป็น เขาเรียกว่าราศีประจำดวงเมืองถ้าใครเกิดลัคนาราศีเมษคุณก็ ไว้ใจได้เลยว่าดวงดีแน่นอน เพราะดวงของคุณเป็นดาวทหารดาว ดวงแบบดวงดาวของคุณน่ะเป็นดวงประจำดวงเมืองเพราะเมืองไทยราศีเมษเป็นหลักหมายถึงว่าดวงประจำของประเทศไทยเนี่ยที่วางเสาหลักเมืองเนี่ย เป็นช่วงเวลาของราศีเมษถ้าคุณเกิดราศีหรือลัคนา อะไรก็ตามที่เป็นราศีอาจจะเกิดราศีเมษหรือลัคนาเมษ นั่นแหละดวงคุณเป็นดวงเมืองแล้วก็คือดวงคุณผูกกับดวงเมืองเช่นถ้าดวงเมืองไปอะไรไปดวงเมืองเอาเมืองไทยก่อนนะหรือว่าดวงโลกอะไรแล้วแต่นะแต่เราเน้นเมืองไทยถ้าเมืองไทยมีปัญหาอะไรหรือว่าอะไรต่างๆราศีเมษก็จะมีปัญหาตามไปด้วยเช่นดวงเมืองไม่ดีดวงเมืองผิดพลาดดวงเมืองอะไรแย่ย่ำแย่ ราศีเมษก็จะแย่ตามไปด้วยถ้าดวงเมืองดีล่ะราศีเมษก็จะดีตามไปด้วยแต่ผมจะพูดอะไรความข่าวดีให้ ตอนนี้ดวงเมืองเริ่มกลับมาดีแล้วบางคนบอกเอาแย่เหรอ ตอนเนี้ย ผมจะบอก ต่างประเทศเอาทุนเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้นอันนี้เราเห็นเอารูปธรรมก่อนนะเราจะยังไม่พูดถึงเรื่องดวงนะ ต่างประเทศเอาเงินเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้นประเทศไทยเริ่มลืมตาอ้าปากได้ เนี่ยเนื้อหอมเราเรียกว่าประเทศไทยเนื้อหอมแต่ละก่อนที่เราจะมาดู3ใบเพราะ3ใบไม่ใช่แค่4ใบเนี่ยที่ทำนายเนี่ยไม่ใช่แค่ดู แค่ดวงตัวตนของคนที่เกิดราศีเมษอย่างเดียวแต่ดูดวงเมืองดวงประเทศก็ได้และผมบอกว่าราศีเมษไม่ใช่แค่ดูดวงเมืองดวงประเทศอย่างเดียวยังดูดวงโลกได้อีกด้วยเพราะว่ามันเป็นดวงประจำดวงเมืองของประเทศไทยและยังเป็นดวงของโลกเราอีก นะครับผม เราไม่พูดมากแล้วเรามาทำนายกันเลยเพราะฉะนั้นจะบอกว่าไพ่ใบนี้คือราศีเมษเนี่ยช่วงนี้มันเป็นอย่างไร ช่วงนี้โดยรวมๆคร่าวๆมักจะมีถ้าคุณแย่หรือว่าคุณมีปัญหาอะไรจะดีขึ้นจะเริ่มเห็นทางสว่างลืมตาอ้าปากได้มากขึ้นแล้วอาจจะถ้าคุณหาทางออกไม่ได้หรือว่าที่ดินขายไม่ออกปัญหาเรื่อง ยุบยับยับแยบอะไรต่างๆให้ย้อนกลับเข้ามาดูใจข้างในของตัวเองว่าคุณมีดีอะไรบางคนถ้าไม่เจอของของคืออะไรเช่นไม่รู้ว่าตัวเองมีของอยู่ข้างในคุณน่ะเป็นดั่งฤาษีส่วนใหญ่ราศีเมษแม้ว่าเขาจะหนุ่มสาวหรือยังไงแต่เขามีความเป็นพระ พระในที่นี้คืออะไรเป็นฤาษีก็ได้เป็นพระก็ได้หมายถึงมีองค์อยู่ข้างในว่าจะพูดเกินไปหน่อยนะแต่เขาเหมือนจะมีพลังภายในอยู่ข้างในที่ ราศีอื่นอาจจะมีด้วยนะบางราศีหรือบางคนมีบางคนไม่มีแต่ราศีเมษส่วนใหญ่แล้วจะมีเหมือนกับว่าเขาสามารถสัมผัสอะไรแปลกๆได้รู้อะไรแปลกๆรู้อะไรล่วงหน้าได้และเป็นคนที่ชอบไหว้เจ้าชอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชอบไปสวดมนต์นั่งสมาธิหรือ หาเรื่องศาสตร์แปลกๆเขาจะเชื่อในอะไรบางอย่างที่บางคนที่ไม่เชื่อก็คือไม่เชื่อแต่ว่าราศีเมษเชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้เขารุ่งเรืองและร่ำรวยได้ราศีเมษส่วนใหญ่ที่ร่ำรวย ไม่ใช่เกิดจากการทำงานหนักซะส่วนใหญ่อาจจะทำงานหนักด้วยแต่ส่วนหนึ่งก็คือใช้เรื่องของ สายมูอะไรอย่างนี้ด้วยแหละแต่เราเรียกว่าสายมูเราเรียกว่าการกตัญญูหรือเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการเขาเรียกว่า ถ้าพูดตรงๆนะเราก็เรียกว่าสายมูเถอะ ถ้าเกิดพูดแบบไม่อายปากนะราศีเมษ ต้องมีเรื่องเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความลี้ลับในตัวที่แบบว่าต้องมีอะไรบางอย่างอยู่เบื้องหลัง แล้วไพ่นี้หมายถึงอะไรอีกผู้ใหญ่ ช่วงนี้คิดอะไรไม่ออกซึ่งมันเป็นดวงพื้นดวงราศีเมษได้ด้วยว่า จะมีผู้ใหญ่คอยคุ้มหัวอยู่หรือบางทีก็ต้องมีผู้ใหญ่คอยแบ็คอยู่ซึ่งขาดไปไม่ได้เพราะว่าดาวอังคารเนี่ยต้องมีผู้ใหญ่คอยคุ้ม ดาวอังคารเป็นดวงดาวประจำราศีเมษนะก็คือผู้ใหญ่คอยคุ้มคืออะไรเช่นสมมุตินะสมมุติเฉยๆนะถ้าคุณเป็นทหารซึ่งเป็นดาวประจำราศีเมษอยู่แล้วดาวอังคารดาวทหาร ทหารต้องมีอะไรต้องมีผู้บังคับบัญชากษัตริย์ อ่ะเราไม่พูดเลิกกัน หรือว่าถ้าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็มันก็รวมอยู่กันเดียวกันหมดสำหรับดวงของคนราศีเมษมีผู้บังคับบัญชาทหารอะไรพวกนี้ต้องมีผู้บังคับบัญชาเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าถ้าคุณไปไหว้เจ้าไหว้อะไรเนี่ยจะช่วยทำให้ชีวิตคุณรุ่งเรืองขึ้นได้ก็คืออาศัยอะไรอาศัยดาวพฤหัส ราศีเมษถ้าคุณหาอะไรไม่ออกคิดอะไรไม่ออกทำอะไรไม่ได้ อาศัยอย่างสองอย่างที่ผมพูดคือไปหาผู้มีพระคุณเช่นไปกราบพ่อกราบแม่หรือบางทีก็ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะแล้วก็ เข้าหาผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือคุณได้ที่คุณสักการะที่คุณนับถืออยู่ตลอดเช่นผู้ใหญ่ใครก็อาจจะเป็น ผู้ใหญ่ที่คุณ เคารพนับถืออย่างเช่นเจ้านายที่ให้ความช่วยเหลือคุณมาตลอดอะไรอย่างนี้ ถามว่านี่ทำนายทั้งพื้นดวงแล้วก็ทำนายทั้งดวงจรว่ามันเป็นแบบนี้ก็คือดวงจรที่ผมพูดเนี่ย ก็คือดวงจรในช่วงราวๆเนี่ยถ้าทำสิ่งนี้แล้วจะดีและบางคนค้นหาจิตวิญญาณสำหรับคนที่ไม่เคยค้นหาหรือไม่เคย ยุ่งกับจิตวิญญาณเลยสำหรับราศีเมษที่ยังเป็นวัยรุ่นวัยหนุ่มวัยคะนองก็จะเข้าหาจิตวิญญาณมากขึ้นบางคนที่ไม่เคยเชื่ออะไรเลย ก็จะเข้ามาเชื่อและต้องการพัฒนาตัวเองบางคนอาจจะไม่เคยเรียนเรื่องจิตวิญญาณ ผมคงไม่ต้องอธิบายนะว่าจิตวิญญาณคืออะไรเพราะผมก็พูดตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้แล้วหลายคนที่มาถึงจุดนี้ก็น่าจะร้องอ๋อแล้วหรือบางคนอาจจะประสบมาแล้วเลยบอกว่าบางคนเนี่ย ต้องการค้นหาตัวเองข้างใน ลึกๆเจออะไรบางอย่างที่มันไม่ดีก็อาจจะ เข้ามาค้นหาจิตใจข้างในของตัวเองบางคนไปนั่งสมาธิบางคนไปทำเทอราพีสหรืออะไรต่างๆหรือทำ meditation แต่ว่าบางที ไอการที่ทำตรงเนี้ยจะบอกว่า บางทีนะราศีเมษจะค้นพบอะไรบางอย่างที่ ทำให้ตัวเองเจริญมากขึ้นเข้าสู่ความสงบมากขึ้นแล้วก็ บางทีก็อาจจะ อยากให้ฐานะตัวเองดีขึ้นจากที่แต่ก่อนเคยใช้เงินแบบเรี่ยราดมาเลยสมมุติบางคนเท่านั้นนะเช่นสมมุติบางคนอาจจะไปเรียนเรื่องการเงินแล้วก็เอาเงินเนี่ยมาต่อยอดสร้างทรัพย์สินมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งราศีเมษผมจะบอกว่าเป็นราศีรวยนะเพราะดวงเมืองดวงใหญ่อยู่แล้วถ้าคุณไม่ได้ทำชั่วมากเกินไปหรือว่าทำอะไรที่มันไม่ดีอ่ะแล้วพยายามขวนขวายขยันจะเร็วกว่าราศีอื่นๆที่จะร่ำรวย ต่อไปเรามาดูไพ่ใบนี้อดีตที่ผ่านมาเป็นไงผมจะบอกว่าราศีเมษได้ไพ่ใบศักดิ์สิทธิ์ใบแรกคือไพ่ Hermit หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไพ่ฤาษีไพ่ใบที่สองก็ดีไพ่ใบนี้หมายถึงอดีต ที่ผ่านมาเมื่อเร็วๆนี้ก่อนที่จะถึงเดือนมกราหรือธันวาอาจจะเป็นพฤศจิกาธันวาก็ได้จะบอกว่ามีการสร้างเนื้อสร้างตัวเกิดขึ้นมีการวางแผนวางรากฐาน ที่ดี ถ้าวางรากฐานแล้วไม่เกิดอะไรที่ดี คุณจะวางไปทำไม แสดงว่าคุณต้องเจออะไรบางอย่าง เพื่อที่จะวางรากฐานสร้างต่อไปในอนาคต เช่นสมมติบางคนลงทุน มีคนชวนลงทุนเว้ย เฮ้ย ลงทุนนี่ดีนะ ดูแล้วจะ work นะ คุณก็ร่วมลงทุนกับเขา หรือบางคนอาจจะไม่ได้การลงทุนอะไรที่มันแบบว่า ในช่วงนี้ คือไม่ได้ลงทุนช่วงนี้ แต่อาจจะลงทุนมานานแล้ว แล้วสร้างรากฐาน อยู่ แล้วมัน work ขึ้นมา อาจจะมอบให้ลูก หรือว่าอาจจะทำให้ตัวเอง หรือว่าจะทำให้แฟน แล้วแต่นะ ผมพูดเปรยๆนะ แต่ว่าการที่ทำการลงทุนตรงนี้ หรือว่าสร้างการลงทุนตรงนี้ เพื่อที่จะมุ่งมั่นทำต่อ แล้วก็สร้างต่อไปในเขาเรียกว่าการลงทุนระยะยาวเพื่อวางรากฐานที่มั่นคง ก็ดี ที่ผ่านมานี่หมายถึงอดีตนะ แล้วมันได้ผลดีด้วยเป็นการลงทุนที่ work ถ้าคุณคิดว่าการลงทุนคุณจะ work หรือไม่ work ผมพูดตรงๆเลยว่าเปอร์เซ็นต์ work ที่ว่าจะสามารถไปได้ต่อในอนาคตมีสูงมาก แล้วเนี่ยไพ่ใบนี้คือได้ไพ่ Queen of Wands จะบอกว่าจะมีผู้หญิง มาช่วยคุณ แต่ไพ่ใบนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นผู้หญิงแบบ เป็นตัวตนที่เป็นผู้หญิงในทางแบบจริงๆนะ มันอาจจะเป็นผู้ชายที่มีลักษณะเหมือนผู้หญิง หรือผู้หญิงที่ มีลักษณะไอ้ไงผู้ชายที่มี ลักษณะแบบเป็น superwoman พอเข้าใจนะ ผู้ชายที่มีลักษณะแบบ superwoman หรือคนทำงาน เพราะผู้หญิงคนนี้เป็นแค่สัญลักษณ์ทาง ไพ่ยิปซีเฉยๆว่าเป็นเพศหญิงอะไรเงี้ย แต่ว่ามันหมายถึงลักษณะที่เป็น Queen of Wands หมายถึงคนที่มีความมุ่งมั่น เก่งเทคโนโลยี เก่งเรื่องไฟฟ้า หรือบางคนก็เป็น คนที่ทำงานฉับไว มีความละเอียดในเรื่องการทำงานต่างๆ และยังมีแมวเป็นที่ปรึกษา เนี่ยเลยบอกว่าราศีเมษมักจะเป็นผู้นำ เป็นนักลุยนักบู๊ ถ้าคุณเป็นนักเรียน ผมพูดได้เลยว่าคุณอาจจะเป็นหัวหน้าห้องเป็นผู้นำอะไรต่างๆ แต่ไม่ชอบอยู่ในอานัตของใคร เช่น สมมติถ้าคุณเป็นหัวหน้าห้อง หรือว่าเป็น ผู้นำเนี่ย จะบอกว่าถ้าคุณถูกสั่งมาทีหนึ่งหรือเป็นนายกอะไรแล้วแต่นะ ถูกสั่งมาทีหนึ่งหรือเป็นนอมินี คุณจะไม่ชอบแบบนั้นเลย เพราะฉะนั้นราศีเมษจึงไม่ชอบอยู่ใต้ภาวะ หรือการ นำโดยอิทธิพลของใคร มักจะชอบเป็นเจ้าเป็นอะไรของตัวเอง ที่ตัวเองเป็น สามารถตัดสินใจได้เองอะไรอย่างเงี้ย เพราะเป็นคนหัวรั้น ผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ถูกบังคับโดยแมวนะ เพราะต่อให้คุณหัวรั้นยังไง คุณก็ต้องมีผู้บังคับบัญชา อย่างที่บอกเหมือนแนวทหารน่ะ ต้องมีผู้บังคับบัญชาไม่งั้นไปไม่รอดหัวพังหมด นะครับผมหัวเหมือนกับแรงวันไม่มีหัว ไปไม่ได้สำหรับราศีเมษ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้านายตัวเองนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ต่อไปเรามาดูไพ่ใบสุดท้าย ดีครับ อนาคตที่ถัดจากเดือน มกราไปอีก หรือมกราถัดจากเดือนมกราไปสร้างฐานมั่นคง ผมจะใช้คำนี้เลยว่าสร้างฐานมั่นคงได้ จะเป็นการริเริ่มอะไรใหม่ๆถ้าคุณคิดจะริเริ่มเนี่ยเริ่มมีความคิดไอเดียอะไรในการสร้างฐานต่อไปว่าต่อไปจะทำไงดีต่อไปจะรุ่งไหมต่อไปอะไรยังไง ลงทุนทำอะไรต่างๆหรือบางทีมีการวางแผนไว้แต่ยังไม่ได้ทำหรือเปล่า เริ่มได้เลยไม่ใช่ว่าคุณอยากจะเริ่มแล้วจะเริ่มดีหรือไม่เริ่มดีนะมันได้เริ่ม พอถัดจากเดือนธันวามกราแล้วก็ไปกุมภามีนาโดยประมาณ4เดือนเนี่ยคร่าวๆที่ผมพูดเนี่ยได้เริ่มแล้วก็ถ้ายังไม่ได้เริ่มสักทีก็ควรเริ่มได้แล้วแล้วมันจะไปได้สวยเป็นการเริ่มต้นที่ดีมีชัยถ้าที่ดินของคุณยังไม่ถูกพัฒนาสมมติถ้าคุณทำลงทุนที่ดินอะไรต่างๆ ก็จะได้พัฒนาสมใจนึกแล้วถ้าธุรกิจยังไม่ work จะ work อยู่ที่บุญวาสนาด้วยว่าจะทำใหญ่หรือไม่ทำใหญ่ถ้าคุณมีบุญวาสนาสูงคุณก็จะได้รายได้และ การงานของคุณก็จะยิ่งเติบโตมากขึ้นเท่านั้นอยู่ที่บุญวาสนาด้วยนะครับ ใครที่งานดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีธารัช256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube หรือจะเป็น Line OA ก็ได้ใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะครับผมมี2ช่องทางไลน์ธารัช256กับ Line OA Line OA เป็นลิงก์นะครับผมไลน์ธารัช256เป็นช่องทางหลักใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะครับผม ก็มี2ช่องทาง Line OA กับ Line ธารัช256 Line OA เป็นลิงก์ Line ธารัช256เป็นช่องทางหลักก็ประมาณนี้ส่วนผมมี3อย่างคือลายมือพี่ซีโง่เฮงผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีและเป็นหมอดูโง่เฮง3อย่างนะครับผมก็ผมไม่ดูไม่เหมือนหมอดูคนอื่นทั่วไปแน่นอนผมดูแบบ professional เต็มที่นะครับผมดูไม่เหมือนหมอดูคนอื่นทั่วไปผมดูผ่านทางโทรคอลโทรไลน์นะครับทั้ง2อย่างก็2แบบนะครับไอ้ผมดู2ช่องทางไลน์ธารัช256กับ Line OA นะครับผมก็ติดต่อ2ช่องทางนี้มานะครับ ก็ใครที่มาที่สำนักงานมาได้ลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงานแบบ4อย่างจุใจแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับผม แบบ4อย่างจุใจมาหาตัวเป็นๆแบบคุยกันเป็นๆเลยที่สำนักงานนะก็แบบ4อย่างจุใจแบบ VIP นะผมปรึกษาการงานการเงินโชคลาภความมั่งคั่งหรือความรักหรือจะดูดวงประจำปีนะครับ ก็ที่สำนักงานหรือจะแบบธรรมดาที่สำนักงานแบบราคาย่อมเยาลงมาหน่อย ก็แบบธรรมดานะครับผมก็แบบจะต่างกับแบบ VIP ตรงที่จะมีดูแค่2อย่างเท่านั้นคือลายมือกับแบบ ไพ่ยิปซีจะจำกัดเวลาที่1ชั่วโมงครึ่งถ้าแบบ VIP ก็ยาวๆกันไปเลยนะครับผมใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆส่งไปเรื่อยฝากกดติดตามกด subscribe กดถูกใจกดแชร์วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ